สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้กะกลับมาพบกับป้าอุ๊พาเพลินนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ2 อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าป้าอุ๊มีภารกิจยิ่งใหญ่นะคะ ภารกิจงานหลวงนะคะ กะ พึ่งแล้วนะคะพึ่งแล้วแล้วก็สลบเลยนะคะมื้อหนึ่งนอนพักอยู่มื้อหนึ่งนะคะแล้วกะ กลับมาเฮ็ดคลิปทำอาหารอีสานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ป้าอุ๊ก็มีเมนูอาหารอีสานนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะสิเป็นเมนูใดนั่นนะคะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งส่วนประกอบนะคะ ว่ามีหยังแน่นะคะมาเบิ่งพี่น้อง ค่ะจากส่วนประกอบเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิเห็นว่าก็สิมีกุ้งนะคะในกุ้งฝอยนะคะ ป้าอุ๊ไปตลาดมานะคะ เก็บของยังบ่ทันเรียบร้อยเลยนะคะ อาจจะมีถุงผักแน่นิดหน่อยนะคะ แถวนี้เพราะว่า บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะมีกุ้งนะคะ กุ้งฝอยมื้อนี้ก็จะได้ เมนูนะคะตำกุ้งนะคะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ส่วนประกอบก็มี1กุ้งฝอยนะคะ2เครื่องปรุงนะคะผงชูรสน้ำปลา ข้าวคั่วพริกป่นนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะบะขามเปียกพี่น้องมะขามเปียกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่ผักต่างๆนะคะ เครื่องเคียงให้มันหอมๆเนาะยามเราตำกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ สะระแหน่นะคะ อันนี้หอมต้นหอมนะคะ แล้วก็ <laughs> ผักชีหอมนะคะ อันนี้ต้นหอมนะคะอาจสิหลงลืมไปบ้างนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ผักแพรวนะคะผักแพรวอันนี้นะคะ ใส่ตำกุ้งแซ่บๆพี่น้องแล้วก็ ต้น หอมแห้งนะคะ หอมแห้ง หอมแดงเฮานะคะอย่าลืมใส่พริกสดน้ำเด้อพี่น้อง อันนี้ใส่ให้มันเผ็ดนะคะจัดจานนิดนึงก่อนสิป้าอุ๊สิตำป้าอุ๊หั่นผักก่อนนะคะ หั่นผักที่จะใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งก็จะเป็นกุ้งดิบนะคะ ตอนแรก อยากกินกุ้งเต้นพี่น้อง ปรากฏว่ากุ้งมันเศร้าเต้นนะคะ สงสัยเพลงบ่มี ก็เลยต้องเอามาตำนะคะ เพราะว่ากุ้งเฮามันบ่สดแห้งถึงขนาดว่าเต้นออกมานะคะ กุ้งมันสลบแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดกุ้งตำกุ้งดีกว่าพี่น้อง ถ้ามันบ่เต้นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดกุ้งเต้นได้กุ้งสิเฮ็ดกุ้งเต้นได้มันต้องเต้นนะคะ อันนี้ก็เลยสิตำกุ้งแซ่บๆสู่พี่น้องกินนะคะ ผักหลายก็อย่าว่ากันเด้อมักใส่ผักหลายๆนะคะหอมๆอันนี้หั่นผักก่อนนะคะ กว่าสิแล้วภารกิจพี่น้องเอ้ย2 อาทิตย์เต็มๆนะคะ ที่ป้าอุ เฮ็ดงานอยู่โดยที่แบบบ่มีเวลา ตัดคลิปถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเลยโอ้ยเบิ่งพี่น้องคิดฮอดว่าสั่นบ่เนาะ แต่ว่าก็ยังมี FC เข้ามาเรื่อยๆนะคะเพิ่นว่าเบิ่งคลิปเพิ่นก็มาเป็น FC กันมาใหม่เรื่อยๆนะคะตอนนี้ FC ป้าอุก็เริ่มร้ายนะคะ ยังบ่ถึงพันเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ป้าอุนำเด้อนะคะ ยอดซับจะได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิป เฮ็ดอาหารใหม่ๆหลายๆเนาะพี่น้องเนาะจากป้าอุนะคะเป็นรับกำลังใจให้ป้าอุพาเพลินนะคะ วิธีเฮ็ดนะคะ ตำกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ตำกุ้งดิบเด้อพี่น้อง ตำกุ้งก่อนนะคะตำกุ้งก่อน ถ้าอยากกินสุกตำแล้วเอาไปขัวนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปขัวได้นะคะเราตำแล้ว อันนี้ก็ กุ้งฝอยตัวน้อยนะคะ ตำเลย ล้างสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ สะอาดแน่นอนนะคะเพราะว่าซีน้ำหาน้ำนะคะปรุงล้าง เอาฝุ่นออกนะคะบางที่เขาซื้อมา กุ้งมันก็จะมีฝุ่นมีหยังอยู่นะ เราก็ต้อง ล้างหลายๆน้ำ เอามาต้องมาล้างเองอีกนะคะ เอาฝุ่นเอาหยังออกให้เบิดนะคะ กินได้ทั้งดิบ นะคะตำกุ้งดิบแล้วก็สุกนะคะ ตำกุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะฝ่าไปใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะเพราะว่าถ้าสันกุ้งเฮาสิบ่ละพอตำไปแล้วมันสิกระเด็นเข้าตาเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกสิเข้าตาแล่นหาหมอบ่ทันเด้ เฮาใส่ พริกใส่เครื่องปรุงไปพร้อมนะคะ พี่น้อง เริ่มละเอียดแน่นะคะบ่ต้องละเอียดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะจะได้เพิ่มความเปรี้ยวนะคะให้ตำกุ้งเฮานะคะ ตำใส่กันเลยละมะขามเปียกเฮานะคะ ส่วนนี้ใส่นอบัดนี้ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุง พริกป่นมักเผ็ดก็ใส่เบิดนะคะ ข้าวคั่วเด้อพี่น้องข้าวคั่ว ตามด้วยผงชูรสนะคะ แซ่บหลายใส่หลายโอ้ยบ่แม่น ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้อพี่น้องน้ำปลานะคะอย่าลืมใส่น้ำปลาเข้าไปน้ำจักน้อยนึงนะคะ ตำพี่น้องตำถ้าตำแห้งเริ่มสิกระเด็นเข้าตา หอมๆแบบนี้มาเลยได้ความหอมนะคะ ลองชิมก่อนนะคะว่าแซ่บบ่นะคะ ก็จะใส่ผักลงไปมาพี่น้องเนาะ ชิมกันเด้อ สามารถชิมได้นะคะแต่ผู้ใดกินกุ้งดิบ ก็ได้จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มความนัว แซ่บเลยได้เนี่ย ป้าอุกสิใส่ผักนะคะผักที่หั่นไว้ลงไปนะคะ ใส่ไปเบิดนี่แหละนะคะแซ่บ หอมบัดนี้พี่น้องหอมหลาย จะคำกันเด้อ ขาดอยู่คือความเปรี้ยวพี่น้องบักขามบ่พาเปรี้ยวเพราะฉะนั้น ใส่บักนาวแหน่จักหน่อย บักนาวบ่แม่นว่าบักนาวเหี่ยวเด้อพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อนะคะ เนื่องจากไปภารกิจหลาย พอดีอยู่บ้าน2 อาทิตย์นะคะ บักนาวก็เริ่มน้อยใจก็เลยเริ่มเหี่ยว <laughs> บ่มีอะไรเฮ็ดมันกิน มันน้อยใจนะ นั่งไห้จนน้ำมันเหี่ยวบ่จักจนเปลือกมันเหี่ยว พี่น้อง แซ่บแล้วนะคะกระตักใส่ถ้วยนะคะ จ้ำแบบนี้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆจุนะคะ รับรองว่าแซ่บหลายนะคะ อันนี้คือแบบดิบนะคะถ้าคั่วก็ถ้าเอาไปคั่วมันก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะสีส้มๆชมพู ก็คือกุ้งมันจะสุกนะคะ นี่ตำกุ้งดิบได้พี่น้องเด้อ ใครกินดิบบ่ได้ก็เอาไปคั่วนะคะ คั่วก็บ่ยากพี่น้องใส่หม้อนะคะใส่หม้อตั้งไฟเอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดใส่อีกน้อยนึงนะคะ ก็แซ่บนะ ก็สิเป็นแบบคั่ว กินได้นะคะสำหรับผู้ใดที่มัก กินสุกนะคะใส่ละผักปลาอุไปใส่หนอ ผักอยู่ใส่หนอ ค่ะเสร็จแล้วนะคะตำกุ้งฝอยนะคะสูตรป้าอุ๊พาเพลินนะคะพ่อแม่พี่น้องตำกุ้งตัวนี้ตำดิบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินสุกให้เอาไปคั่วนะคะผู้ใดคั่วบ่เป็นก็เอาลงหม้อเด้อพี่น้องเด้อเอาน้ำเติมใส่ติดแก๊สนะคะรับรองว่าสุกนะคะอย่าให้ไหม้ก็แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเบิ่งมาแย่งกันมาเป็น FC กันนะคะ ป้าอูกะกลับมาเฮ็ดคลิปต่อนะคะมาถ่ายทำคลิปต่อมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะในช่วงที่ห่างหายกันกับบ่ได้ไปไสนะคะภารกิจงานยุ่งนะคะหัวเป็นเกลียว โตเป็นน็อตเฮ้ยแม่นได้เนาะ <laughs> ป้าอูยุ่งแห้งนะคะเพิ่งได้กลับมานะคะ ค่ะ สำหรับมื้ออื่นนะคะสิเป็นคลิปใดพ่อแม่พี่น้องรอชมรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อรับรองบ่ห่างหายนะคะถ้าบ่มีงานด่วนอีหลีนะคะ มื้อนี้ป้าอูก็คงต้องไปแล้วนะคะได้ตำกุ้งแซ่บๆนะคะไปกินข้าวก่อนนะพี่น้องนะหิวข้าวเช้าแห้งๆนะคะเพิ่งไปตลาดมาหิวข้าวแห้งนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ